เรื่องเล่าของในหลวงกับชายถอดเสื้อ แต่ก่อน เข้าใจคำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เป็นคำพูดสวยๆที่ลอยอยู่กลางอากาศ ยิ่งเป็นคำพูดที่มาจากพระเจ้าแผ่นดินด้วยแล้ว ยิ่งรู้สึกว่ามันอยู่บนฟ้าจับต้องไม่ได้ แต่ความคิดนี้ถูกล้างหายวับไปทันที หลังจากที่ได้สนทนากับคุณลุงดิลกศิริวัลลภ ซึ่งเป็นล่ามของในหลวงรัชกาลที่เก้า ผมได้เจอลุงดิลกที่จังหวัดนราธิวาส และเมื่อรู้ว่าท่านเป็นล่ามของในหลวง เวลาพระองค์เสด็จลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และต้องสื่อสารกับพี่น้องไทยมุสลิม ก็สนใจที่จะสัมภาษณ์ทำข่าว ลุงดิลกก็ได้เล่าหลายเรื่องที่ชวนให้ผมตื้นตัน และคิดไม่ถึงว่าพระองค์ จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่เข้าถึงหัวใจราษฎรได้จริงๆ และทำให้คำว่า เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มันจับต้องได้ ไม่ใช่คำขวัญสวยหรูที่ลอยล่องอยู่บนฟ้า เมื่อครั้งที่พระเจ้าอยู่หัว เสด็จมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ที่นั่นเป็นป่าพรุ เจอปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซาก ทำมาหากินไม่ได้ ชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วหน้า ในหลวงก็อยากจะรู้ว่าเพราะอะไร หันไปหันมา ก็เห็นชายนุ่งสรงคนหนึ่ง พระองค์ก็เรียกมาคุย ปรากฏว่าแกตกใจ วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิง จนลุงดิลกซึ่งเป็นล่ามต้องวิ่งตาม และยิ่งวิ่งตามแกก็ยิ่งวิ่งหนีเร็วขึ้น จนต้องตะโกนออกไปว่า ในหลวงอยากคุยด้วย ในหลวงใจดี ในหลวงอยากมาช่วย นั่นแหละ แกถึงหยุดวิ่ง พอมาถามว่าทำไมถึงวิ่งหนี แกก็ตอบว่าเพราะไม่ได้ใส่เสื้อ ไม่มีรองเท้า ไม่กล้าคุยกับในหลวง กลัวในหลวงจะว่าเอา ลุงดิลกก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอก ในหลวงไม่ถือสา พระองค์อยากถามเฉยๆว่าชาวบ้านเดือดร้อนยังไงบ้าง ซึ่งก็จริงตามนั้น นอกจากพระองค์ไม่ว่าอะไรแล้ว ยังทรงถามชายมุสลิมคนนั้นว่า อ้าว แล้วที่ม้วนอยู่ตรงเอวนั่นคืออะไรล่ะ ชายมุสลิมตอบว่า เสือ คำตอบนั้นทำเอางงกันทั้งคณะ พระองค์ถามย้ำอะไรนะ คำตอบที่ได้เหมือนเดิมคือ เสือ จนล่ามต้องช่วยไขความกระจ่าง เขาออกเสียงไม่ชัด จริงๆคือเสื้อพะยะค่ะ ถามไปถามมาถึงได้ความว่าอากาศมันร้อน แล้วเสื้อเพิ่งซื้อมาใหม่ กลัวใส่แล้วเหงื่อออก เสื้อใหม่จะเปียก ก็เลยม้วนไว้ที่เอว รอยยิ้มเริ่มปรากฏบนใบหน้าของทุกคนที่ได้ยิน ลุงดิลกเล่าว่า พระองค์มีอารมณ์ขันบอกกับชายถอดเสื้อว่า ไม่ธรรมดานะ เลี้ยงเสือไว้กับตัวเลย จากนั้นพระองค์ก็ทรงไถ่ถามถึงความเดือดร้อน และทรงถ่ายภาพเก็บข้อมูล และความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น จากการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น ก็นำมาซึ่งโครงการที่ชื่อว่า โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส จากพื้นที่ที่เคยน้ำท่วมขังตลอดเวลา ก็เริ่มมีการขุดคลองชลประทาน มีการบริหารจัดการน้ำ รอบๆคลองก็ปรับปรุงดิน สามารถทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ จนถูกยกระดับเป็นหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะ ลุงดิลกเล่าว่า เวลาเสด็จลงพื้นที่ นอกจากจะฟังรายงานสถานการณ์จากข้าราชการในพื้นที่แล้ว ในหลวงอยากจะสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านจริงๆ เพราะชาวบ้านจะเล่าความเดือดร้อนที่ประสบเองกับตัวให้ฟัง และเมื่อนั้น การแก้ปัญหาจะตรงความต้องการของชาวบ้านมากที่สุด และนี่คือหัวใจของแนวทาง เข้าใจเข้าถึงพัฒนาอย่างแท้จริง ที่ในหลวงได้ทำให้เห็นด้วยพระองค์เอง
ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนนะครับก็ได้ไปทำข่าวได้ไปสัมภาษณ์บุคคลต่างๆที่เคยมีประสบการณ์เคยถวายงานเคยรับใช้เบื้องพระยุคลบาทของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับก็มีเรื่องราวที่ ที่ประทับใจมีประสบการณ์ที่ผมผมรู้สึกว่าน่าจะเอามาถ่ายทอดให้กับประชาชนได้รับรู้นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของ ของพระมหากษัตริย์ที่มีเมตตาต่อคนเล็กๆราษฎรในพื้นที่มีความตั้งใจที่จะไปแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านจริงๆนะครับอย่างเรื่องราวที่ที่ผมได้เขียนนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ซึ่ง ในความรู้สึกของคนผมคิดว่า เป็นพระราชานะครับอยู่สูงส่งมากนะครับ แต่ว่าเรื่องราวที่ได้รับทราบมาก็ ก็ไม่น่าเชื่อว่าว่าคนที่เป็นพระมหากษัตริย์ จะจะจะมีความสัมพันธ์หรือมีความใกล้ชิดหรือมีเมตตากับประชาชนเล็กๆในในพื้นที่ได้ขนาดนี้นะครับคือพระองค์ท่านลงพื้นที่แล้วเราไม่ได้ฟังแต่รายงานของราชการ พยายามที่จะเข้าไปคุยกับชาวบ้านนะครับซึ่งอย่างที่อย่างที่เราเราเห็นอาจจะเห็นผ่านภาพนะครับชาวบ้านไม่ได้มีอะไรเลยถอดรองเท้าไม่ได้ใส่เสื้อ ไม่ได้เตรียมการมาเข้าเฝ้า นะครับพระองค์ท่าน รับสั่งให้ให้มาเล่าสถานการณ์สิ่งที่ผมไม่รู้ว่าพระราชาในที่อื่นๆมีกิจวัตรแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่แต่พระองค์ท่านได้ทำแบบนี้ซึ่งผมรับรับทราบ แล้วแล้วก็รู้สึกว่า นี่เป็นแนวทางที่คนไทยควรจะนำมาเป็นแบบอย่างจริงๆนะครับคำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา คำนี้เคยได้ยินบางคนอาจจะคิดว่าเออมันเป็นคำพูดหรูๆใช่ไหมคำพูดสวยๆไม่รู้ทำยังไงแต่ผมคิดว่า สิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำ มันได้มันได้ตอกย้ำว่าคำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนามันมีความหมายแล้วพระองค์ท่านได้ทำจริงๆก็คือเข้าเข้าใจปัญหาเข้าถึงคือเข้าถึงผู้คน ยากไม่รู้ยากดีมีจนเสื้อผ้าไม่ใส่ ไม่มีรองเท้าแต่พระองค์ท่านเข้าถึงจริงๆคนในพื้นที่เขาบอกว่าภาษามาลายูนะภาษายาวี แต่ก่อนเรียกเรียกในหลวง ว่าลายอซีแยนะครับก็คือพระราชาของสยามคือสยามไม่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 ใช่พระราชาของคนในสามจังหวัด แต่หลังพอพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนิน ลงพื้นที่แล้วไปแก้ปัญหาให้ชาวบ้านจริงๆ ก็พร้อมใจกันเรียกว่าพระราชาของเรา
ในการทำงานเนี่ยเนื่องจากว่ามีช่วงระยะเวลาจำกัดเราก็ต้องมองหาคนที่ใครเหมาะสมเรื่องในหลวงกับชายถอดเสื้อผมเห็นว่าคุณวัชรินทร์ปทุมธารารัตน์เนี่ยนะครับเป็นนักเขียนอาวุโสแล้วก็เป็น นักเขียนที่มีเส้นสายคือลายเส้นสวยงามมากและและท่านก็ชอบวาดภาพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยลง เฟซบุ๊ก อยู่แล้วผมก็เลยเลือกท่าน ส่งเรื่องไปให้ท่านดูสองเรื่องอท่านก็บอกว่าต้องขอสักเรื่องหนึ่งก็ทำสักเรื่องหนึ่งและท่านก็วาดลายเส้นออกมาได้สวยงามน่าประทับใจ
หลังจากที่ผมได้ทราบข่าวถึงการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็แน่นอนครับว่าตรงนี้ความรู้สึกของของผมตัวผมเองหรือว่าคนไทยทุกคนนะ ย่อมมีความรู้สึกไม่ต่างกันก็คือเสียใจมากครับแล้วผมก็คิดในใจอยู่แล้วว่าผมอยากจะสร้างงานชิ้นหนึ่งให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในระหว่างที่คิดอยู่นั้นผมก็ได้รับการติดต่อจากคุณเรืองศักดิ์ดวงพลาหรือว่าพี่ฟูฮะว่าให้มาร่วมโปรเจกต์งานชิ้นนี้ฮะที่จะทำถวายแด่ องค์ ในหลวงของเราฮะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับเพราะว่าได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับแล้วก็ในกระบวนการที่ที่ได้คุยกันฮะผมก็มีหน้าที่ในส่วนความรับผิดชอบในเรื่องของการให้ บรรยากาศเรื่องสีสันในในชิ้นงานชิ้นนี้ฮะ ก็ก็จะมีทั้งคนเขียนบทคนสเก็ตคนเขียนลายเส้นแล้วก็ตัวผมเองก็คือลงสีแล้วก็ทีมงานตัดต่อครับก็ในระหว่างที่ทำมันมีอยู่สองความรู้สึกฮะคือหนึ่งรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้ทำงานชิ้นนี้ถวายแด่องค์ในหลวงของเราสองก็คือความรู้สึกเสียใจฮะที่ว่า เราได้ทำงานนี้ เนื่องในโอกาสที่ เราได้สูญเสียพระองค์ท่านไปในระหว่างที่ทำและการได้ฟังทีวีอยู่เนี่ย น้ำตาก็คลอไปด้วยบวกกับความแบบปลื้มปิติที่ดีใจที่ได้แบบ ในหนึ่งชีวิตเราเนี่ยเราได้สร้างสรรค์งานให้กับ พ่อหลวงของเราฮะ ในระหว่างที่ทำ ผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลงานชิ้นนี้ จะออกสู่สายตาประชาชนทุกคนแล้วก็ หวังว่า ทุกคนจะได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความพยายามและความตั้งใจจริงของของตัวผมเองแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนฮะที่เราได้ตั้งใจทำให้ กับในหลวงของเราครับ